สวัสดีครับโซเชียลแคม วันนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่องฟุตบอลไทยกับเกาหลี คือ จังหวะที่มันน่าฟาวล์มันน่าจะ เป่ามั้งนะ ไม่ใช่กรรมการถือนกหวีดอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยถือจนน้ำลายแฉะหมดแล้ว ชิบหายเป่ายากเป่าเย็นเหลือเกิน แม่อย่าง ช็อตที่เลี้ยงบอลหน้าประตูแม่มึงเลี้ยงจริงๆ ถึงก็นอนเลี้ยงอ่ะกูละเชื่อเลย แต่กูขอบอกตรงไอ้เหี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นความรู้สึกที่ว่ากูจะพูดอะไรวะ มันแย่นะ การที่ กรรมการตัดสินอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าเขาตัดสินกันยังไงอะหลายช็อตหลายคราว แล้วอย่างภาพช้าภาพ slow อะไอ้เหี้ยมึงกลัวเขามึงกลัวคนทั้งทั้งโลกเขารู้เหรอ ว่ามึงโกงอะภาพช้าให้ดูหน่อยก็ได้ ครึ่งแรกไอ้เหี้ยฟาวล์ต้องเยอะแยะ ไอ้ชิบหาย มึงทดเวลามั่งก็ได้ ไม่เป็นไรกูไม่ว่าหรอกไอ้ตรงเนี้ย ทดเวลามั่งแต่ ครึ่งหลังกูไม่รู้ว่าทดทดเวลาหรือเปล่าอะ แต่กูแหมมันพูดแล้วมันขึ้นเนี่ยไอ้เหี้ยคนดูบอลไงไอ้สัตว์มึงดูถังแก๊สดิปตทปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยไอ้สัตว์กูเชียร์ประเทศไทย แต่มึงมาตัดสินอย่างนี้แม่งกูโคตรเดือดเลยสัตว์ถ้าเป็นฮอนนี่กูคิดกูได้ทุบหน้าจอพังไปแล้วเนี่ยของมา กูนี่
บ้าเหรอเองไปคนเดียวเหอะ
อ่าขอฝากถึงโค้ชหน่อยนะครับ กิติศักดิ์ศรีนาเมือง พี่คุมโค้ชได้ดี เป็นโค้ชได้ดีมาก พี่คุมทีมได้สุดยอด ผมชอบพี่มากเลย ขอให้มาตรฐานบอลไทยเนี่ย ทุกคนเล่นดีหมดมาตรฐานบอลไทย ขอให้มันอยู่ในระดับนี้หรือสูงกว่านี้ก็โอเค ผมขอบคุณมากครับ